สั้นๆคุณแม่
Coming between me and
I'm special enough to be the chosen one.
ตามมา
First blood.
เขียดแปลว่าอะไร
Triple kill.
อีปาดวันนี้ฮามากเลย ที่คุณแม่เอามาทารักแร้หนูอะ คุณแม่เอายาหม่องมาทารักแร้ไง <laughs> คุณแม่จะดมเปล่า ทำไมอ่ะ มันหอมนะ หอมจากตรงสี คุณแม่ว่าเบื่อ
First blood.
อีปาดมาสงกรานต์อยากได้อันนี้จังเลย
อะไร
โกโกวา
โกโกวาอยากได้ชุดเหรอ
เปล่าแต่มาสงกรานต์มาว่ายน้ำโกโกวา
เดี๋ยวซื้อชุด
โกโกวาโกโกวาวาวา เขาให้เราฟอลอี ฟรี ฟรี ฟรี
First blood.
โอ้โห
ช่วยด้วย
โง่มาก ไม่ยอมแบ่งกันยิงปืนเลย ขอปืนนี้ ขอปืนนี้
อยู่รวมกันไว้
First blood.
โดนผึ้งต่อยไง แล้วที่แม่ลงมา แล้ววันรุ่งขึ้นที่เขาก็มาพูดให้ฟังไง เขาบอก เออ เนี่ย
Double kill.
ตอนที่มาไปจับ หายเจ็บเลยอะ แล้วเฮียบอกว่า มือมาเขาเย็นแบบ เย็นเหมือนน้ำแข็งอะ แล้วก็ถามมาว่า มาไป แล้วก็มาจับ บอกว่าไม่ได้จับ ไม่ได้จับ เนี่ย เฮียเต๋อก็ยังพูดไม่หยุดนะ เขาบอกว่า
Triple kill.